สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนอ่าปะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของปาปาย่านะคะ วันนี้ ลูกชายจะมาทำอ่าตำแซลมอนเหรอ ตำแซลมอนปลาร้าอีกแล้วนะคะ โชว์สเต็ป ซึ่งวันก่อนอร่อยมาก อร่อยจริงๆอ่าวันนี้โชว์ skill หน่อย ฝนก็ตกนะคะที่บ้านเรา มันก็เลยจะมืดมืดคลึมคลึมสักนิดนะคะ ซากพันปีนะคะ มันก็เลยโรยเป็นซากตำนานซากในตำนานเลยค่ะตำมาได้สัก เป็นพันครกแล้วค่ะครกนี้ทำส้มตำขายกันแต่แรกถึงว่างนี่ไม่ได้ทำ พอแล้วพริกอะ ต้องแซ่บๆนะ โชว์ skill วันนี้ตำแซลมอนเด้อ แซ่บ เห็นสีก็คือว่าสีแซ่บอยู่เนาะ ไม่ต้องตำน้ำตาลใส่ทุกอย่างแล้วก็คลุกคลุกคลุกคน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 แบบนั้นเลยมะนาวมะนาว
รู้แล้ว
ใส่บักปลาร้า ปลาแดกน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าปลาแดกก็ไม่ได้ต้มเองนะคะซื้อเอาเลือกเอายี่ห้อที่ว่ากินแล้วถูกใจ โรย ชอบใครชอบมันนะคะทุกคน เขือเทศแค่นั้นเองเหรอ
สองลูก
บ้านเราติดกินหวานนะคะทุกคนปลาร้าก็ใส่น้ำตาลแซ่บนัวแต่ว่า อร่อย เปลือกมะนาว ของมักของชอบเด้อค่ะเด้อส้มตำกินได้ทุกวันเลย วันนี้จะเป็นตำแซลมอนกุ้งสุกนะคะ ลวกกุ้งไว้แล้ว ใส่แป้งหวานแล้วเหรอ ใส่ยัง ใส่แล้วเหรอเมื่อกี้ พอแล้วมั้งทั้งนั้น งกไปไหน อะไร <coughs> เจ็บลิ้น เส้นจะคล้ายๆเส้นตำหลวงพระบางนะคะ เส้นตำหลวงพระบางตำเส้นแบบหลวงพระบางนะคะ เส้นหนาๆบางๆ เอ้ยไม่ใช่หนาๆบางๆ เส้น แบนๆ กรอบๆนะคะ มะละกอแช่ตู้เย็นหน่อย <coughs> อืม มัก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจฟัง อ่า ภาษาหรือนั่นก็เลยพยายามจะพูดกลางนะคะ เพราะว่าติดพูดใต้ซะแล้ว <coughs> มีอะไรก็ ถามกันมาได้เด้อ ทักพูดคุยกันได้เด้อจ้า แซ่บๆค่ะ กุ้ง กุ้งอยู่ข้างบน
อะไร
กุ้ง โอเค อืมอืม
นี่เลย แซลมอนนะ
ใส่เสร็จก็ตักขึ้นเลยนะ อืม แซ่บจวด มีใส่แซลมอนแล้วเด้อ เดี๋ยวจานก่อน ลืม โอ้ย คือเป็นตาแซ่บคัก <coughs> น่ากินอยู่ดอก แล่แซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ ภาษาใต้เรียกชิ้นเติบๆนะคะ เติบๆคือใหญ่ๆโตๆ สีสันคือจวดแท้ อืม เป็นยังไงบ้างคะ อ้าย คือยากลวด แซ่บจวดเด้อจ้า ใส่ใบผักชีหรือยังอ่ะ
บิดเลย
นี่จ้า เบิ่งหน้าตาเริ่มบุสู นี่คือบรรยากาศรอบจานนะคะ โอ้ย ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะละ อยากกินแล้วจ้า จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ